สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ย้อนว่ามักตัวเลขจ้า คลิปนี้สาวบ้านนามีแนวทางพุ้นละทาง FC สาวอุบลเนาะค่ะ มาฝากมาต้อน FC แฟนช่องจ้า งวดก่อนเพิ่นให้วิ่ง 9 กับ 0 พี่น้อง แต่ 0 นี่ไปอยู่หลักร้อย ออก 041 เนาะ เพิ่นจับคู่ให้ 04 โอ้ย 1 คือบ่มาทางหลังนี่เนาะ เนาะ เอา นี่กะสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดละจ้า แต่ว่าเลขเพิ่นนี่ เลขวิ่ง 2 ตัวมาตัวนี่ เดินดีเด้อค่ะ สำหรับ FC ทางสาวอุบลนี่ก็ได้ จากที่จอบซ่อมมาแล้วจ้ะ กะจอบเบิ่งว่าเลขจับคู่เพิ่นเป็นจังใดมาจังใดเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นกะส่งมาตั้งแต่ต่องวดแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าสาวบ้านนาเพิ่งได้หยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อน มีแนวทางเด็ดๆ ดีๆ ดังๆ อย่าลืมเด้อค่ะ สามารถแอด ID LINE QR Code ในคลิปนี้ละจ้า เป็น QR Code ไลน์ส่วนตัวทางสาวบ้านนาจ้ะ สามารถแอดมาเว้ากันได้ กะอันสวัสดีตอนเช้ากะบ่ต้องส่งมาก็ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าทางไลน์มันเต็ม กะจอบฟังอยู่ซื่อๆ ก็ได้จ้ะ แต่ว่าถ้าแม่นว่าอยากเบิ่งตัวเลขแนวทางกะทางช่อง YouTube ช่องทางเดียวเนาะค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะคะ ว่าทางสาวอุบลเพิ่นได้ส่งตัวเลขตัวใดมาฝากมาต้อน จับตาที่เลขวิ่งค่ะ แม่นอีหลีจ้ะ อันนี้เป็นสถิติงวดเก่าที่สาวบ้านนาเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ เพื่อว่าคนพลาดกะจะได้เบิ่งเปรียบเทียบกัน เอา บ่เว้าหลายใหญ่ไปจ้ะ ไปเบิ่งว่าทาง FC ทางอุบลเพิ่นส่งตัวเลขตัวใดมาให้สาวบ้านนามาฝากมาต้อนในงวดนี้จ้า ตามนี้เลยจ้ะ นี่ เพิ่นได้ส่งมาให้สาวบ้านนา เลขออกปุ๊บเพิ่นก็ส่งมาปั๊บละค่ะ แต่ว่าสาวบ้านนาบ่ได้ลงให้เบิ่งเนาะจ้ะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม 67 จ้า วิ่ง 1 กับ 2 เด้อพี่น้อง จับคู่ให้มี 16 15 14 13 27 26 25 24 จ้า โชคดีนะคะ ว่าซั่น ตามต่อจ้ะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะ ที่เพิ่นนำตัวเลขมาฝากมาต้อนค่ะ เลขกะงามอยู่พี่น้อง 14 มาอีกแล้วจ้ะ เอา เดี๋ยวสาวบ้านนาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเด้อค่ะ ค่ะ ตามนี้ได้จ้า สำหรับตัวเลขเนาะค่ะ FC ทางสาวอุบล เขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วจ้ะ ในงวดวันที่ 16 สิงหา 67 เนาะค่ะ เพิ่นให้มาเลขวิ่ง 1 กับ 2 เด้อพี่น้อง 2 ตัวมาตัว เลขวิ่งเพิ่นกะเดินดีจ้า มี 16 15 14 13 27 26 25 24จ้า เลขกะยังคงเดิมค่ะมี8คู่เด้อค่ะ พิจารณาเบิง นำไปตัดกับเลขดับก็ได้เด้อจ้าสำหรับผู้ใดว่าหลายหางหรือว่านำไปเปรียบเทียบอาจารย์เนาะค่ะหลายๆอาจารย์เบิ่งว่าเป็นตานำไปลงทุนบ่ค่ะ ก็ถือว่าเลขเพิ่นนี่ จับตาที่เลขวิ่งว่าเถาะจ้ะ เดินดีเด้องวดว่างหันเดี๋ยวใส่เบิ่งเปรียบเทียบจ้ะ อันนี้งวดเก่าจ้ะ งวดเก่าเพิ่นกะให้มาเก้ากับศูนย์ แต่ศูนย์ไปเขาอยู่หลักร้อยพี่น้อง พิจารณาเบิ่งจ้ะ เลขบ่หนีกันไกลเด้จ้ะ เอาพี่น้องคะแคปหน้าจอจ้า ก็ย้ำเหมือนเดิมค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอเป็นสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดเด้อค่ะ หยิบยกมาเป็นแค่แนวทางจ้า เลขก็งามอยู่พี่น้อง16 15 24จะประมาณนี้14ถ้าว่า งวดบางหันออกไปแล้วก็ตัดออกก็ได้แต่ว่า เลขก็บ่แน่นอนเด้ค่ะลางเทื่อออกตัวเก่าก็มี เนาะค่ะเนาะ เด้อค่ะผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะอยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน QR code อยู่ต้นคลิปจ้า ทักทายมาได้ เป็น QR code ไลน์ส่วนตัวสแกนได้เลยจ้า บ่ว่าจะสูตรหวยคำนวณเลขความฝันนะคะหรือว่าเลขบอกบุญ สามารถทักทายมาเว้ามาฝากมาตอน ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อค่ะว่าFC บางคนฟังบ่เข้าใจพี่น้อง เลขดับก็เป็น เลขลงทุนแม่จ้ะก็ให้อ่านนำเด้อค่ะว่าเป็นเลขดับเนาะค่ะ เพราะว่าคลิปก่อนหน้านั้นสาวนาลงเลขดับล่างตรงๆเพิ่นก็คิดว่าเป็นเลขลงทุนแม่จ้ะบ่แม่นเด้อค่ะ อ่านข้อความพร้อมจ้ะอ่านที่สาวนาเขียนใส่กระดาษให้พร้อมเนาะ จ้ะเลขลงทุนกับเลขดับ เนาะค่ะแตกต่างกัน เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์น้ำจ้าเปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะ เลขก็งามค่ะ ตามนั้นจ้ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจบางคนก็ว่าโอ้เว้าโดนโพดพะนะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะบางเทื่อเนาะค่ะคนทำช่องเนาะค่ะเพิ่นก็ต้องเฮ็ดถึง8นาทีเด้อค่ะ ตามที่เขากฎเกณฑ์ไว้ให้เนาะค่ะ8นาทีถึง10นาที ก็นั่นล่ะค่ะ เป็นงานของแต่ละคนเนาะพี่น้องต้องเข้าใจค่ะ FC ก็ต้องเข้าใจเด้อค่ะการหาตัวเลขก็บ่ได้หาง่ายๆเด้อจ้ะกว่าจะ หาแต่ละอาจารย์เนาะค่ะแต่ละความฝันมาลงก็ โอ้พี่น้องความเสี่ยงมันสูงก็บ่กล้าลงไปทวงสิแม่จ้ะก็ต้องจอบก่อนสิแม่ค่ะ ตามนี้จ้าแคปหน้าจอจ้า ที่สำคัญก็คือที่กำชับหนักกำชับหนาก็คือ แนวทางเนาะค่ะเล่นพอ หอมปากหอมคอเด้อพี่น้องเงินทองมันของหายากค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงกะนั่นแหละค่ะกะเตือนกันทุกคลิปเนาะ ค่ะเอาคลิปนี้ เฮงๆปังๆรวยๆสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าขอบคุณขอบคุณ FC เนาะค่ะทางสาวอุบลขอบคุณขอบคุณหลายๆที่นำตัวเลขมาฝากมาตอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ